เจริญพรพี่ตรง
นมัสการหลวงพี่ค่ะ
เจริญพรวันนี้ก็จะอ่านพระสูตร ที่เป็น คุณสมบัติเนาะของอุบาสกอุบาสิกาที่ดีนะ ว่าต้องเป็นแบบไหนนะ โอเคครับสั้นๆไหว้พระนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพกบุพคณมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตรงสะดวกอ่านไหม
ค่ะ
อ้าวเชิญเลยฮะ
จัณฑาลสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นอุบาสกผู้เลวทราม เศร้าหมอง และน่าเกลียด ธรรมห้าประการเป็นไฉน คืออุบาสกเป็นผู้ไม่มีศรัทธาหนึ่ง เป็นผู้ทุศีลหนึ่ง เป็นผู้ถือมงคลตื่นข่าว เชื่อมงคล ไม่เชื่อกรรมหนึ่ง แสวงหาเขตบุญภายนอกศาสนาหนึ่ง ทำการสนับสนุนในที่นอกศาสนานั้นหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เป็นอุบาสกผู้เลวทราม เศร้าหมอง และน่าเกลียด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการย่อมเป็นอุบาสกแก้ว อุบาสกปทุม อุบาสกบุญทริก ธรรมห้าประการเป็นไฉน คืออุบาสกย่อมเป็นผู้มีศรัทธาหนึ่ง เป็นผู้มีศีลหนึ่ง เป็นผู้ไม่ถือมงคลตื่นข่าว เชื่อกรรมไม่เชื่อมงคลหนึ่ง ไม่แสวงหาเขตบุญภายนอกศาสนาหนึ่ง ทำการสนับสนุนในศาสนาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เป็นอุบาสกแก้ว อุบาสกปทุม อุบาสกบุญทริก
ครับเจริญพรก็จะเห็นได้ว่า พระองค์พูดถึง คุณสมบัตินะที่ที่ควรเป็นอุบาสกนะอุบาสกที่ไม่ดีก็คือคนที่ไม่มีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ศรัทธาในพระรัตนตรัย อ่ารวมถึงกฎแห่งกรรมเนาะ ไม่มีศีลอย่างเงี้ย ถือมงคลตื่นข่าวอะไรที่แบบเอออันนี้ดีอันนั้นดีเงี้ยก็ ไปกันหลอดท้องช้าง หรือว่าไป ตรงเจ้าเข้าผีหรือไป ถือวัตถุมงคลต่างๆแบบผิดๆอะเนาะ ก็ อันนี้เขา เห่อกันก็คือไปอะไรเงี้ยทำตามเขาไป อันนี้ก็พลาดจากความเป็นอุบาสกที่ดี ในในที่นี้อาจจะใช้คำว่าอุบาสกก็จริงๆก็อาจจะหมายถึงชาวพุทธทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกา หรือจะเป็นพระด้วยก็ได้นะแต่พระเองก็ทำแบบนี้ก็ ก็ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ชาวพุทธที่ดี ข้อที่สี่คือแสวงบุญก็คือ เอ่อ ทำกุศลต่างๆนอกพระศาสนาเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือ ประกอบบุญต่างๆ ภายในพระศาสนาที่เกี่ยวข้องกับคุณงามความดีในทางพุทธศาสนาเนาะ แล้วก็ สนับสนุนกิจกรรมต่างๆในทางพุทธศาสนาไม่ว่าเป็นการ สร้างการส่งเสริมการเผยแพร่ส่งเสริมการทำงานไม่ว่าจะเกี่ยวกับพระหรือไม่เกี่ยวก็แล้วแต่นะในที่นี้ไม่ได้ระบุว่าต้องเกี่ยวกับ พระสงฆ์เจ้าเนาะก็คือเราสามารถทำความดีประการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องกับ พระศาสนา คือถ้าว่าไม่ได้เกี่ยวข้องมันที่มันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรหลุดไปอ่ะ หลุดไปจากกรอบที่เหมาะสม
นอกนี่คือ นอกนี่คือไม่ใช่คำสอนที่
นอกคำสอนพระพุทธเจ้าเนาะ
พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อืม ใช่ใช่แต่คงไม่ได้หมายความว่าเราไม่เอื้อเฟื้อต่อคนต่างศาสนานะ
อ่า ค่ะ
อ่าไม่ไม่คือพระเจ้าสอนว่าการให้ทานเป็นความดีการรักษาศีลเป็นความดีเอ่อเป็นบุญอ่ะเป็นบุญกิริยาวัตถุเนี่ยการทำสมาธิการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การอ่อมน้อมถ่อมตนอะไรเงี้ย นี่แต่ศาสนาอื่นเขา อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะทั้งหมดสิบอย่างด้วยกัน
ค่ะ
ศาสนาอื่นอาจจะพูดถึงความดีอย่างอื่นที่เรียกว่าเป็นบุญเนาะเขาถือแบบนั้นแล้วก็อาจจะ ถ้าเราไปทำตามหลักการบุญหรือการทำกุศลในแบบของเขาอาจจะคลาดเคลื่อนหรือผิดไปจากคำสอนพระเจ้าเนี่ย มันมีอยู่คนคนหนึ่งเขาเป็นเศรษฐีนับถือชีเปลือยเนาะ แล้วเขาหันมานับถือพุทธศาสนา
อืม
หลังจากฟังธรรมจากพระเจ้าเสร็จพระเจ้าก็บอกว่าเออก็เธอ เธอเป็นเหมือนบ่อน้ำใหญ่เนาะที่เป็นประโยชน์แก่ผู้คนแก่นักบวชนอกศาสนาด้วยเพราะฉะนั้นเธออย่าได้ ทิ้ง การเอื้อเฟื้อหรือการ ถวายทานให้กับนักบวชเหล่านั้นด้วยก็คือ ถึงแม้เธอจะหันมานับถือศาสนานะก็อย่าเลิกการให้ทานพวกนั้นนะเพราะว่ายังไงเขาก็ อาศัยเธอซึ่งเธอเหมือนกับบ่อน้ำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเธอไม่ให้เลยเขาก็จะอยู่ลำบาก อย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้แปลว่าจะไม่เอื้อเฟื้อคนต่างศาสนา เจริญพร
อืม สนับสนุนเช่น สมมติว่ามีไปไหว้ผีไหว้อย่างอื่นไปเลยหรือเชื่ออะไรที่มันแปลกไปเลย แมว แปลกสัตว์แปลกอะไรอย่างนี้ก็ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือพวกนั้นมันไม่ใช่
อยากเหมือนทำเป็น อืมไม่ใช่ศาสนาเลยอ่ะเป็นอย่างอื่นไปเลยอ่ะ
อืมใช่ ใช่แล้วแล้วบางทีกิจกรรมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ในวัดนะ บางทีเนี่ยเขาหมายถึงว่าพระเองก็
คนมาใช้ในวัน
พระ หลายๆวัดเลยมันมันคลาดเคลื่อนเนาะก็คือมันเป็นกิจกรรมที่
อ่า
ได้เงิน ได้งบประมาณเข้าวัดแล้วก็ท่านก็คิดว่ามันดีอย่างเงี้ยท่านก็เลยทำ
อ่าก็ไม่ให้สนับสนุนอันนั้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ก็เลยว่าก็เห็นว่าอ๋อแยกแยะออกว่าอันเนี้ยมันเป็นกิจกรรมมันไม่ใช่มันมันหลงอย่างเงี้ย
อืม โอเค
ทีแล้วก็เพลินไป
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น
อ่าเหมือนซื้อชุดไทยให้
อ่า
ให้ต้นไม้อะที่ไปแขวนแขวนตามต้นไม้
อืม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 มันก็มีแปลกๆมาเรื่อยๆ
อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
เหมือน demand supply นะก็คือมันมีคนต้องการพระก็ตอบสนองอะไรเงี้ย
อืม
อ่าก็คือตอบโจทย์กันเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะหลุดไปจากกรอบบางทีทำให้ อ๋อถ้าถ้าซื้อสิ่งนี้แล้วคุณจะขึ้นสวรรค์อย่างนี้เป็นต้น หรือคุณ
อืม
มัน แทนที่จะมองว่าอะไรที่ฝึกฝนตัวเองอะไรที่พัฒนาตนเอง การให้ทานมันมันควรจะเป็นการเสียสละ อย่างเข้าใจด้วยแล้วก็พระพุทธเจ้าบอก วิจยะทานังสุขตปสัทถังเนาะนี่ภาษิตพระเจ้าก็แปลว่าการพิจารณาให้ดีก่อนแล้วให้เนี่ย พระสุคตเจ้าสรรเสริญสุคตเจ้าหมายถึงพระพุทธเจ้านะปกติแล้วพระพุทธเจ้าเรียกตัวเองว่าพระสุคตหรือว่า พระตถาคตพระสุคตเจ้าสรรเสริญ ครับ ก็ประมาณนั้น
มีคำถามเออมงคลตื่นข่าวกับเชื่อกรรมนี่คือ
อ๋อมันมันตรงข้ามกัน
เชื่อมงคลกับไม่เชื่อกรรมคือยังไงฮะ
ก็คือ
เชื่อกรรมนี่ทราบแต่เชื่อมงคล
อ่า มงคล
ตื่นข่าว
ห้อย ห้อยเหรียญเนี้ยชีวิตจะดีขึ้น หรือ
อ๋อมาเป็นพักๆอะไรอย่างนี้เหรอคะ
วันเนี้ยเป็น วันอ่าวันนี้เป็นวันดีใช่ไหมเออ
สีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพวกเชื่อสีพวกเชื่ออะไรมาเป็นพักๆเชื่อเลขเบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้เหรอคะ
อ่ะ ใช่ใช่เชื่อ
ไอ้พวกที่มาเป็นพักๆเงี้ยเหรอ
อะไรแปลกๆบางทีเปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตดีขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ต้องถามว่ามันเกี่ยวเรื่องกับกฎแห่งกรรมไหมอ่ามันมันก็ถือมงคลว่าอันนี้มันดีใช่ไหม
อืม อ๋อไม่เชื่อกรรม อืม
เอ่อวันนี้เป็นวันดีเนี่ยดียังไงเหรออ๋อตามโหราศาสตร์แต่ว่าตามหลักพุทธมีคำตอบให้ไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับวันดีวันตอนไอ้ทำดีวันนั้นก็เป็นวันดี
ไม่มี อ๋อเก็ตละ
ใช่ไหมแต่ก็ถือว่าวันนี้วันดีอ่ะเป็นวันมงคลแล้ววันนี้วันไม่ดีเป็นวันไม่มงคล แต่งเสื้อสีนี้เป็นมงคลอีกสีไม่เป็นมงคลถามว่าคุณใส่เสื้อสีนี้แล้วได้ทำตัวแย่มันจะถือว่าเป็นมงคลไหม
อืม อืม
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมอาจจะอาจจะต้องดูว่าเหมาะควรควรแต่งสีอะไรไม่ใช่ดูว่ามันเป็นมงคล ก็คือเธอถือฤกษ์ถือยามถือ
ที่
เอ่อสิ่งต่างๆว่าจะทำให้เสริมดวงเสริมชะตาอะไรประมาณเนี้ยคนก็หลงงมงายกันก็แน่นอนว่ามันก็มีบางวัดที่ ส่งเสริมสิ่งนี้นะ มันบอกว่าก็คนก็เชื่อกันแล้วก็หลงกัน
อืม
อ่าถ้าเราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็จะง่ายเลยวันก่อนมีโอกาสได้ดูภาพถ่ายของโยมคนหนึ่งเนาะ เออก็ ใน เฟซบุ๊ก เขา คือนิมนต์พระวัดหนึ่งอย่าถอย่าถามแต่มาวัดไหนนะ <laughs> ก็
ค่ะ
โยมก็ถ่ายภาพสมุดก็น่าชื่นใจนะ แต่ในบาตรน้ำมนต์อ่ะ มันมีเลขชัดเจนปรากฏสองตัวเลยอ่ะ
<laughs>
เข้าใจเนาะ
อ๋อ
คือคือ
อืมค่ะ
เลขที่มัน
อันนี้กลายเป็นบาปไปเลยกลายเป็นไม่ดีเลยใช่ไหม
คือคือ คือมันเริ่มจากพระนั่นแหละทำนึกออกไหม คือมัน
อืม
มันไม่ได้เกิดได้ง่ายๆสมมติว่าหยดน้ำมนต์ปกติมันก็จะเป็นเลขศูนย์เลขแปดนี่พอเป็นไปได้อยู่ เลขหกอย่างเงี้ยพอเป็นได้แต่เลขที่ออกมาเป็น เลขอื่นอ่ะของผมยังไม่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 เอ่ยนามเพราะว่าเดี๋ยวไม่เอ่ยเลขแล้วกันเดี๋ยวโยมไปตีอีก
สองตัว อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนไปซื้ออะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่เหมาะนี่ คือมันกลายเลขสองตัวติดกันเลยอ่าแล้วก็เห็นชัดเจนว่าเลขอะไร
อืม
เห็นชัดๆเลยเพราะนั่นคือเจตนาของพระ
อืม
ที่พาคนหลงทาง เพราะพระเองก็ชอบอะไรเงี้ย
อืม
พระรูปนั้นน่ะนะ
อืม
อ่ารูปอื่นใน
ค่ะ
ในบรรดาเก้ารูปอาจจะไม่ได้ชอบอาจจะไม่ชื่นชมอันนี้ไม่ทราบทีแน่ๆคือ
อืม
เนี่ยครับการถือมงคลตื่นข่าว อ๋อมันดีดี
อ๋อไอ้ตื่นข่าวนี่คือยังไงคะคือพากันแห่ไปเชื่ออย่างนี้เหรอคะ
อ่าใช่ใช่โอ้ยนี่
ต้อง เป็นกลุ่มคนเยอะๆอ๋ออ๋อ
ใช่พี่เคยเห็น เอ่อเรื่องปลาไหลเผือกไหมล่ะ
อืม
หรือมีน้ำผุดขึ้นมา
คนแน่นคนเต็มเลยเออคนก็พากันไป
คนก็ไป กัน อ่า วัวออกลูกสี่ขา
อืม
หมาออกลูกสองหัวอะไรเงี้ย
<laughs>
อะไรแปลกๆก็เฮโลกันไปถือว่าดี
อืม อ๋อ ค่ะ
หรือบางที
แล้วอันนี้ท่านเรียกว่าจันทานสูตร
จันทาระนี่แปลว่าเลวทรามอ่ะพี่
ทำไมท่านเรียกว่าจันทานสูตร
อันเนี้ยคำว่าอุบาสกเลวทรามจันทาระสูตร
อ๋อ
มันแปลว่าเลวทรามตรงนี้
ไม่ไม่ใช่คนพาลด้วยใช่ไหมคะอันนี้คือ ไม่ ไม่คือเลวทรามภาษาพุทธนี่คือไงคะคือไม่ดีเศร้าหมอง
ใช่ใช่ใช่
น่าเกลียด
คือคือเลวเลว
อย่างนี้ไม่ควรคบ
เลวทรามแปลว่าไม่ดีอะแหละจันทาระเนี่ย
อืม
จันทาระมันแปลมาจากคำว่า เลวไอเนี่ยนะจันทาระแปลว่าเลวทรามตัว
เลวทราม
อืม เพราะนั้นก็เลยพระสูตรนี้ก็เลยให้ชื่อว่าจันทรสูตร
อืม
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตดูอรรถกถานะอรรถกถา
โอเค
ปึ๊บเขาบอกว่าศึกษาอรรถกถาได้ที่นี่
ค่ะ
มีอะไรที่เขาแปลไว้บ้าง โอ้ว่าเป็นวาสุกชั้นต่ำนะ
ชั้นต่ำก็คือไม่
อา โกหะ โกตุหะระมัง คาระโกผู้ประกอบด้วยอารมณ์ที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังได้ลิ้มเป็นคนตื่นข่าวเป็นอย่างนี้ก็คือเฮ้ยได้เห็นสิ่งนี้มันดีจังได้ฟังนี้มันแบบเป็นกุศลเป็นมงคลเนี่ยได้ได้ลิ้มได้กินสิ่งนี้แบบเป็นมงคลโอ้โหเป็นเป็นบุญกับปากเลยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเหมือน
อืม
เอ่อบางที่ใช่ไหมก็บอกว่าครูบาอาจารย์กินแล้ว อาหารเหลือ ครูบาอาจารย์
อืม
ที่ตัวเองนับถือไปกินต่อมันคืออาหารเหลือแหละแต่บอกโอ้ยนี่เป็นบุญเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ย
อืม อืม
ก็ไปกินต่อคือกินจริงๆอาหารเหลือมันก็คืออาหารเหลือใช่ไหมแต่คุณไปถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมงคลอันนี้มันก็เคลื่อนเนาะ
อืม อืม อ่า
อ่ามังมังคลังปัจ
อืม
ปัจเจติโนกัมมัง มองดูเรื่องมงคลไม่มองดูเรื่องกรรมอ่ะมองสิ่งต่างๆมองในในมุมที่มัน อ่าเป็นมงคลมากกว่ามองเรื่องที่เป็นกรรมนะภายนอกศาสนานี้ บุพกังกโรกระทำกิจที่มีทานเป็นต้น
ก่อน
เนี่ยก็คือบุญแก่วัตถุนะครับบุญแก่วัตถุสิบมีทานศีลภาวนา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไอ้ทำทำกิจที่เป็นกุศล เขาเรียกว่าอะไรนะ สาธารณกุศล อปจายนมัยเนาะแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยฟังธรรมแสดงธรรม บอก บุญของตัวเองที่ทำชื่นชมบุญของผู้อื่นที่ทำ แล้วก็ทำความเห็นให้ถูกต้องทั้งหมดสิบอย่างนี้เป็นบุญกุศล ในทางพุทธศาสนานะครับถ้าเราทำสอดคล้องกับ
อืม
ทั้งสิบอย่างนี้ก็เป็นบุญกุศลภายในพระศาสนาครับ เดี๋ยวก่อนก็เดี๋ยว
ค่ะ
ประมาณนี้นะพี่เนาะ เราจะได้นั่งสมาธิกันสัก
อ่า
ห้าหกนาทีนะ เราจะตั้งนาฬิกา ที่ส่วนกุศลนะ อิทังโนปุญญาภาคังสัพพะสตานังเทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่าน ทุกคนทุกตนเถิด เจริญพร